สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านายน้ำมนต์โฆสโก ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ผู้ขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าขอนำเสนอผลงาน ด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 ผลงานหรือผลการปฏิบัติ เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นการดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตามข้อตกลงการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง 4 ด้าน การดำเนินงานดังกล่าวอยู่ภายใต้บริบทของวิทยาลัย ซึ่งเป็นสถานศึกษาอาชีวศึกษาขนาดเล็ก ภายใต้แนวคิดรูปแบบการพัฒนาสถานศึกษาตามมาตรฐานการอาชีวศึกษาด้วยเครือข่ายความร่วมมือ การจัดการความรู้และชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ ส่งผลให้วิทยาลัยมีศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพในกลุ่มสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นการยกระดับมาตรฐานการจัดการอาชีพ เพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้มีส่วนได้เสียทุกภาคส่วน เช่น ผู้ปกครอง สถานประกอบการ ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งผลลัพธ์จากการดำเนินงาน มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และสมรรถนะของผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อสอดคล้องกับเป้าหมายการผลิต และพัฒนากำลังคน อาชีวศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล และตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือผลการปฏิบัติ ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน วิทยาลัยมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน โดยเน้นการส่งเสริมทั้งในทักษะด้านพื้นฐาน คุณภาพชีวิต และการบูรณาการทักษะการทำงาน เพื่อเตรียมผู้เรียนให้พร้อมสำหรับตลาดแรงงาน เพิ่มการพัฒนาทักษะพื้นฐาน เช่น การสื่อสาร การเรียนรู้ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทักษะชีวิต และทักษะการคิด ผู้เรียนในสาขาอื่นๆทุกคนยังต้องผ่านการทดสอบตามมาตรฐานของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ และสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อให้มั่นใจว่าทักษะวิชาชีพของผู้เรียน ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการและตลาดแรงงาน นอกจากนี้ในปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 ผู้เรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาชีพในระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับชาติ เป็นการแข่งขันจากหน่วยงานของภาครัฐ เอกชน หรือหน่วยงานอื่น ๆ ในระดับนานาชาติจำนวน 16 รายการ รางวัลชนะเลิศ เหรียญทองจำนวน 2 รายการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1จำนวน 2 รายการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2จำนวน 1 รายการ รางวัลมาตรฐานระดับเหรียญทองจำนวน 3 รายการ ซึ่งแสดงถึงความสามารถของผู้เรียนในระดับสากล ตัวชี้วัดที่ 3 ผลงานที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของครูในสถานศึกษา สถานศึกษาได้ส่งเสริมให้ครูได้มีโอกาสพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยผ่านโครงการอบรมและพัฒนาครูบุคลากร ซึ่งส่งผลการดำเนินงานดังกล่าว สะท้อนถึงความสำเร็จชัดเจนในหลากหลายมิติของวิทยาลัย ผลการพัฒนาคุณภาพครู ส่งผลให้คุณครูเลื่อนวิทยาฐานะสูงขึ้น ในระหว่างปีงบประมาณ พศ 2566 ถึง 2567 รวมทั้งสิ้น 7 ราย จากข้าราชการครูทั้งสิ้น 25 ราย คิดเป็นร้อยละ 28 นอกจากนี้คุณครูสองท่านได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ซึ่งแสดงถึงโอกาสในการพัฒนาและความก้าวหน้าในหน้าที่วิชาชีพ ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถและความสำเร็จทางด้านวิชาการ ในฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ทุ่มเท เสียสละ และยึดมั่นในจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อพัฒนาในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ตัวชี้วัดที่ 4 ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา การดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนาสถานศึกษา และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในหลายมิติอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านผลลัพธ์ทางด้านการจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน สะท้อนผ่านความสำเร็จของผู้เรียนในการพัฒนาทักษะวิชาชีพ และผลการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ และนานาชาติ ในด้านการพัฒนาวิชาชีพ คุณครูพบว่าคุณครูผู้สอนมีการเปลี่ยนแปลงในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการประยุกต์ใช้นวัตกรรมการเรียนรู้และเทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดการเรียนสอนอย่างเป็นระบบ และเกิดการความร่วมมือระหว่างคุณครูผู้ปกครองในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน นอกจากนี้วิทยาลัยได้รับการประกันคุณภาพภายนอกในปีการศึกษา พ.ศ. 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานคุณภาพการศึกษา และได้รับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ITA ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ซึ่งผ่านในระดับดีเยี่ยม จากการนำเสนอผลงานด้านที่ 2 แสดงให้เห็นถึงรูปแบบการพัฒนาสถานศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาด้วยเครือข่ายความร่วมมือ การจัดการความรู้และชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ของวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ ซึ่งสะท้อนถึงความสำเร็จและการพัฒนาคุณภาพการศึกษาหลากหลายมิติ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยมีการประเมินจากการปฏิบัติงานใน 4 มิติ ได้แก่การบริหารจัดการของผู้บริหาร การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาและมาตรฐานวิชาชีพ การส่งเสริมให้คุณครูมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และยกระดับสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานและตัวชี้วัด ประกอบกับประเด็นท้าทายในงานวิจัย เรื่องรูปแบบการพัฒนาสถานศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาด้วยเครือข่ายความร่วมมือ การจัดการความรู้และชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ของวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศทำให้เกิดผลการดำเนินงานที่มุ่งผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งในด้านกระบวนการของการบริหารและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต่อผู้มีส่วนได้เสีย ดังนั้น วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ จะทำรงไว้ซึ่งมาตรฐานและการพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และกระทรวงสาธารณเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไป ดังนั้นในนามของวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศกราบขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ